ดาราสาวขึ้นแท่นแม่ป้ายแดงรีวิวชีวิตหลังคลอดปั๊มนมเจ็บจนทนไม่ไหว ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแอร์ภัณฑิลาหลังจากที่คลอดลูกสาวน้อง ทิล่าเมื่อไม่นานมานี้ล่าสุดคุณแม่แอร์ได้ออกมาเล่าชีวิตหลังคลอดให้ได้ฟังว่า กลัวต้องไปปั๊มนมกลางกองถ่ายอันนี้ยังไม่เคยก่อนที่จะเข้ารายการเราก็ไปเปิดท่อน้ำนมปั๊มนม และกลับบ้านไปหาลูกแต่ละคนปัญหาไม่เหมือนกันของแอร์เป็นน้ำนมมาเยอะมาก มีแต่ออกยากหน่อยมันก็จะคัดเต้าเราจะเคลียร์เต้าให้โล่งๆหนึ่งครั้งลูกจะเคลียร์เต้าให้เรา แอร์ไม่รู้ว่าน้ำนมคนอื่นเยอะหรือน้อยน้ำนมเราเยอะจนแม่งงเลย แอร์ผ่าเสร็จไม่เจ็บผลเลยหลังจากนั้นหนึ่งวันหลังคลอดแอร์เดินเลยหมอให้นอนวันเดียวถ้าไม่เจ็บก็เดินเลยวันที่สองแอร์ถ่ายแบบกับลูกเลยกลับมาใช้ชีวิตปกติ แต่การปั๊มนมทรมานมากการปั๊มนมมันหนักนะ เวลานมคัดแล้วเราต้องมานั่งนวดเองมันเจ็บมากช่วงแรกลูกเข้าเต้ากัดอีก ความเจ็บปวดเรียนรู้ไปคนละแบบตอนนี้แอร์เริ่มชินชาแล้ว